ครับผมสวัสดีครับผมนะตกปลาหมายธรรมชาติทุกท่านครับพบกับช่องsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้มาเข้าสู่ที่ EP ที่140นะครับหน้าปลาปลาปกแดงและยองเช่นเคยครับกับลงเหยื่อ สูตรยุนเยอร์สูตรหนึ่งไปนะครับผมทั้งหมด16คันนะครับผมวันนี้ก็ลมแรงเช่นเคยนะครับผมมาตกกับนานานะครับผม มาตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติเช่นกันครับนานๆจะออกมาตกหมายทีนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ออกไปไหนไกลครับน่าจะหลังปีใหม่นะครับ ก็ทนดูกับปลากกแดงแถวนี้ไปก่อนนะครับผมยังพอมีที่ลงยังพอมีลุ้นครับผม ตกปลาปกแดงระยองหมายธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่ปลาวัดนะครับผม ตกกันมา20 กว่าปีแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ลมก็ค่อนแรงค่อนข้างจะแรงนะครับพอๆกับเมื่อวานนะครับโอ้โหเมื่อวานปลาไม่ค่อยจะกินเลยนะครับ กินทีก็หลุดนะครับเมื่อวาน นานาท่าน อีกท่านหนึ่งก็อยู่ทางฝั่งโน้นนะครับรถสีขาวก็มาตกนะก่อนหน้าผมไปนะครับก็เลยไม่ได้ลงหน้าโน้นนะครับวันนี้มาตกกับนานาครับ สองสามท่านทางนี้นะครับผมแล้วมาลุ้นกันครับผมก็จะได้กันสักกี่ตัวนะครับ พอดีนะได้ตะเพียนไซส์โลไปตัวหนึ่งแล้วครับมาตอนตี 3ก็มีกดไปหลายตัวนะครับยังไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆเลยครับวันนี้จนถึง5 โมงเย็นว่าจะได้สักกี่ตัวครับผมไปติดตามรับชมครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ EP ที่140ครับผมมาลุ้นกันยาวๆเลยครับผม มีกดแล้วครับผมมีกดแล้วครับผม อยู่หรือเปล่า Oh no! กล้องตกไปแล้วไม่อยู่ด้วยครับ ลมแรงด้วยครับโอ้โหกล้องไปเลยครับผม มาแล้วครับผมตัวสวยๆครับ ถ้าไม่กดนี่ไม่ผมบรรยากาศหมายวันนี้นะครับไม่ค่อย work นะครับ เหมือนเมื่อวานเปียบเลยครับวันนี้ยิ่งลมแรงกว่าเมื่อวานอีกนะครับ ไม่รู้จะมีตัวได้ตัวไปสักกี่ตัวนะครับผม สำหรับนะก็มาตั้งแต่เช้ามืดนะครับผมเพิ่งได้ไปตัวเดียวนะครับลมมันแรงครับผมก็ยังพอมีกินมีตอดนะครับ แต่ที่แน่ๆลมมันแรงเกินตีสายไปก็ทำให้เหยื่อกระจายนะครับผม ทำให้ปลากินยากขึ้นนะ มาลุ้นกันเรื่อยๆไหนๆก็มาแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้อีกสักกี่ตัวครับผม
ว่าไม้ไว้แล้ววันไว้แล้ววันเนี่ย ฟังขยงเรื่องขึ้นมาส่วนปลาไว้ ไปหมดละ มันจะมีหมองลงอู้ ไปที่ละ หมอเลย น่ากินอีหลี ไอ้คนเนี่ยแถวนั้นแล้วมาบอกคนขับรถตู้แล้วว่าไปนั่งบนเขาตกไอ้เหยื่อเขียวๆนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
อยู่ไหมท่านเอ้ย พามือหน่อยพามือหน่อย ไปไหนเนี่ย
ไปห้องครับ
เป็นยังไงวะจึ๊ดเดียวจึ๊ดเดียว ปลา
อยู่แล้ววันเลย อยู่ไหม
โอ้ตัวเล็ก ไม่จะอยู่ ไซส์เล็กๆ อ้วนตุ๊บ พยายามจะกินอยู่นะ มาแล้วครับผม โอ้ แรงเกินครับผม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้ อะไรขนาด
ฮะ อยู่ไหมน่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
เออ
เอา
วูบเรือ
มันดึงรอบสองอยู่ไม่ใช่เหรอก่อนวัดน่ะ
ขนาด เออใช่ พอดีจังหวะเลย ขนาดเบาๆนะไม่อยากให้มันอันนี้ ยอดนะ ให้โฟมหาย คุมปิดเลยไม่มีให้อยู่
เปิดเบอร์อะไร
เบอร์ 0.5 มั้ง 0.58
เอาเบอร์หนึ่งอย่างเดียวผม เวลาตัวใหญ่มันกินเสียดาย
ใช่ใช่ใช่ เอออยู่ ตัวเล็ก
คันเดิมเหรอ
คนละคันข้างๆกัน
กลับมากินหรือเปล่า มาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้โหตัวไซส์ เดิมๆเต็มปากตาม
อืม บอกอย่าง
อยู่ไหมอยู่ไหม เออ ทำไมแค่นี้อ่ะ
ไม่ยอมกดเลย ไม่กดต่อเนื่อง นะ
โอ้ หลุด โอ้ โอ้ยังใหญ่เลยนะ
ใหญ่เลยครับ
โอ้โห
ไม่ขึ้นน้ำสักทีไม่ตักเลยไม่เห็นตัวเลย
เสียของเลยว่ะ นารอมาเป็นวันแล้วนะ โอ้ไม่เต็มปากเลยไงของครับผม วันนี้ก็ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับใน EP ที่140นะครับวันนี้ค่อนข้างเงียบทั้งวันเลยครับ ก่อนหน้านี้มีปลาตะเพียนใหญ่กินนะครับเอาไม่อยู่นะครับผมหลุดไปก่อนนะสงสัยกินไม่เต็มปากนะครับผมน่าเสียดายนะครับกว่าจะกินได้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่ก็ทยอยจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม สัก 10-20 นาทีนะครับผมดูว่าจะมีตัวกินอีกหรือเปล่านะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่140ครับผม วันนี้มาทำคลิปกับน้านะครับโอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองฝั่งนะเงียบไปหมดเลยครับวันนี้ แปลกมากครับวันนี้ปลาไม่กินเหยื่อเลยนะครับ นานๆกินยังไม่เท่าไหร่ครับนี้ยาวเลยครับโอ้กว่าจะมากินได้ครับเหยื่อหมดเป็นถังครับวันนี้ครับโอ้โห ยังได้ปลาไม่กี่ตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ที่141นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay. Alright, alright, alright.